เรามีหนี้อยู่ประมาณ สอง ล้านตามตัวอย่าง แล้วเรามีเงินที่เราได้พิเศษมา ห้าหมื่น เราจะปิดอะไรดี ห้าหมื่น มันไปเคลียร์หนี้ สอง ล้านไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นโจทย์ของเราก็คือห้ามกระจายเงินก้อนที่เราพอจะมีอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเบี้ยหัวแตก อย่างเช่นเรามีเจ้าหนี้ห้ารายอย่างเงี้ยอย่าไปแบ่งจ่ายคนละหมื่นนะเรียกว่ากระจายเป็นเบี้ยหัวแตกแล้วก็ไม่มีหนี้ตัวไหนปิดจบได้สักตัวหนึ่งอย่างนี้ไม่โอเคนะครับที่ถูกเราควรจะเอาเงินก้อนเล็กๆของเราเนี่ยทุ่มไปกับหนี้ก้อนใดก้อนหนึ่งปิดหนี้ไปทีละตัวลดคนโทรศัพท์หาเราลงหน่อยนะการเงินเนี่ยนะครับบางทีมันไม่ต้องมองเป็นคณิตศาสตร์เป๊ะๆว่าเลือกปิดดอกเบี้ยสูงสิได้ประโยชน์สูงสุดแต่บางทีสำหรับคนที่เป็นหนี้เยอะๆกำลังใจกลับเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าให้เราเลือกตัวดอกเบี้ยสูงสุดก่อนถ้ามันปิดตัวแรกไม่ได้ตัวสูงสุดไม่ได้แต่ปิดตัวรองลงมาได้ก็เลือกปิดตัวรองการที่มีเจ้าหนี้ห้ารายหายไปสักรายหนึ่งกำลังใจมันมาถูกไหมมันก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะสู้กับหนี้รายการอื่นๆได้โอเคไหมครับ